สวัสดีครับ อี พี ที่ เก้าสิบ พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือนสองปีชวด ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่า วันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน หนึ่งร้อย ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา แล้วผมก็กำลังทำต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือนสองปีชวด คนที่มาเกี่ยวข้องจะเป็นพวกเจ้าพ่อนักเลงหัวไม้ จะนำความไม่สงบมาให้ ชีวิตจะยืนอยู่ท่ามกลางมหาชนพร้อมจะชนให้แหลกแตกหัก ถ้าไม่สบอารมณ์ ถ้าไม่รู้จักสงบจิตสงบใจไว้บ้างก็รอวันเจ๊ง บุตรและบริวารเป็นคนรักสวยรักงาม รักความสงบ บางครั้งสร้างปัญหามาให้ไม่สบายใจบ้าง แต่ก็อยู่ในโอวาทดี ช่วยครอบครัวทำมาหากินทั้งลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย เป็นคนที่รักสงบ ถึงจะพบกับปัญหาที่เข้ามากระแทกกระทั้นขนาดไหนก็สามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ อาชีพจะมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป มีความมั่งคั่งร่ำรวยดี ทุกอย่างที่ประสบความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองเป็นหลัก จะฝากใครทำแทนก็ไม่ได้ อันนี้ต้องโฟกัสนะครับ สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียง ร้อนใจ กังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาด โอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีทั้งหมดสองช่วงครับ คือช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก และอายุ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุ ก็ร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูว่าทั้งชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ สิบสองถึงสิบสาม สิบห้าถึงสิบหก สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ และ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบ แปด ช่วงจังหวะที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้ทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดี ปัญหาไหนมีเข้ามาก็แก้กันไป ถ้าแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนเข้ามาแล้วแก้ไม่ได้ ให้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้ ขอให้ยอมรับมัน ถ้าเราไม่ยอมรับมันเราจะไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบันทำเหตุให้ดี มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ